ยำวุ้นเส้นหมู พริกกระเทียมนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา รสดีผงปรุงรสนะคะ ครีครีเว้ย คนให้เข้ากัน ต่อไปแล้วก็จะใส่หอมหัวใหญ่ ขึ้นช่ายต้นหอม อะไรนะ มะเขือเทศ <laughs> แล้วก็หมูสับนะคะ ทุกคน แซ่บหลาย วุ้นเส้นนะคะ ต่อไปจะเป็นวุ้นเส้นที่เราลวกไว้แล้ว ทุกคนหมูสับก็ต้องไปผัดกับซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย เวลาเรามายำมันหอมนะคะ สูตรอ้อมนะ อุ้ยน่าทานมากทุกคน 2 นาทีแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยลืมมะนาว ลืมมะนาว มะนาวนะจ๊ะ ให้ทุกคนดู ยำวุ้นเส้นหมูสับ ยำวุ้นเส้นหมูสับนะคะ นี่ ชิมก่อน นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นหมูสับ ยำวุ้นเส้นหมูสับนะคะ ทุกคน ครัวฝรั่งเศสค่ะ เพิ่มเสิร์ฟแล้วนะคะ